รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะนั่งคณะกรรมการศิษย์หลวงพ่อยิดหรือว่าศิษย์หลวงพระอาจารย์กุ้งนะครับที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบ5เวลา 5:30 ทุกๆวันเสาร์นะครับถามคุณพี่ก่อนว่าคุณพี่คณะกรรมการลูกศิษย์ หลวงปู่ยิดนะหรือว่าหลวงพระอาจารย์ยิดที่ศักดิ์สิทธิ์นะเดี๋ยวถามท่านว่าภายในวัดแห่งนี้เป็นงานบุญใหญ่แล้วมีอะไรบ้างครับสวัสดีคุณพี่ครับ
ครับผมเกรียงไกรทิมแท้ครับก็ เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์กุ้งนะครับก็วันนี้มีงานบุญครับรอเททองหลวงพ่อยิดองค์ใหญ่ ก็
ครับครับ
ขอบคุณผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
มีรองในอำเภอมาด้วยใช่ไหม
ก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
รองผู้ว่าจังหวัด ครับ
ก็ขอบคุณ
ครับ
แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ประชาชนที่มาร่วมงานในงานบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ในงานเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อยิดขอบพระคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับนี่แหละครับคณะกรรมการของหลวงพ่อลุงนะครับหรือว่า ลูกศิษย์ หลวงปู่ยิดนะสมัยก่อนนี้ฮะโด่งดังมากแล้วสาธุชนคนใจบุญทั่วประเทศนะก็กราบไหว้เคารพนับถือทุกๆคนนะลูกศิษย์ลูกหา
ตัวแทนของคณะสงฆ์หรือเจ้าอาวาสพระครูวีรศาสตร์สุนทร จึงขอ ขอบคุณขอบใจ ญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาที่มาตามที่ตามถิ่น มาร่วมพิธีเททองหล่อและก็ วางศิลาฤกษ์ในวันนี้ตกบกพร่องประการใด อาตมา ซึ่งเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์วัดหนองจอกและก็ชาวบ้านคณะกรรมการ ชาวบ้านหนองจอกทุกคนทุกท่าน ถ้าผิดพลาดประการใดหรือการต้อนรับ ญาติโยม ไม่สะดวก อาตมาก็ขอ รับผิดชอบ หากวันข้างหน้า วัดมีงานท่านใด จะได้ปรับปรุงและแก้ไข วันนี้ อาตมาก็รู้สึกปลื้มอกปลื้มใจที่ญาติโยมได้มาร่วมกันในบุญใหญ่ในครั้งนี้ ที่หนึ่งครั้งหนึ่งในวัดหนองจอกจะได้มีการ ทำคน เช่น วางศิลาฤกษ์พระประธานองค์ใหญ่ที่จะ สร้างในวันข้างหน้าและก็รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อยึดที่จะสร้างขึ้นในวันข้างหน้าเช่นกัน หน้าตัก9 เมตร หากญาติโยมมีจิตศรัทธาที่จะ นำ จะตกปัจจัยหรือจะมาร่วมบุญ ในวันข้างหน้าก็ขอเชิญเจริญพร
พระครูวีรศาสตร์สุนทรหรือหลวงพ่อกุ้งนะวันนี้ก็เห็นแล้วก็น่าปลื้มอกปลื้มใจกับท่านพระอาจารย์ด้วยกับท่านหลวงพ่อด้วย โดยในฐานะที่อาตมาเป็นสาธมิกที่ได้มาร่วม นะได้มาร่วม การงานกับท่านพระอาจารย์ได้มาร่วมบุญใหญ่ถือว่าวันนี้เป็นการบุญใหญ่ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำได้ง่ายๆโดยเฉพาะที่เราจะแล้วก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมกับทางวัดหนองจอกได้มาร่วมกับพระอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้ว่าก็ดีนายอำเภอก็ดีที่เป็นทั้งประธานฝ่ายฆราวาสส่วนประธานฝ่ายสงฆ์ก็เป็นท่านเจ้าคณะภาค 15คือหรือหลวงพ่อเอียดแห่งวัดคลองวานเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยท่านได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ก็ ทางวัดหนองจอกก็ ขอขอบคุณขอบอกขอบใจกับคณะ นะกับคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านแหละที่ได้มาร่วมกับทางพระอาจารย์ก็ขอเจริญพร
ก็ขอเจริญพรบรรดาคณะญาติธรรมนาที่มาในงานบุญวันนี้งานวางศิลาฤกษ์และงานเททองหล่อรูปเหมือนองค์ต้นแบบของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิยุทธธรรมสุนทรอดีตเจ้าวาดวัดหนองจอกแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นบูรพาจารย์ใหญ่นะก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะด้วยกำลังแรงกายแรงใจนะจากคณะศรัทธาญาติโยมจากทุกทิศนะเราไม่คาดว่านะเราคาดไม่ถึงว่านะประชาชนนะตลอดถึงนะสาธุชนทั้งหลายจะเดินทางมามากมายขนาดนี้แน่นอนที่สุดว่านะงานใหญ่ขนาดนี้ต้องมีการผิดพลาดฉะนั้นข้อผิดพลาดทั้งหมดนะอย่าได้เก็บไปคิดนะฉะนั้นทางวัดจะเก็บมาแก้ไขแทนนะไม่ว่าจะเป็นจุดหนึ่งจุดใดแต่ก็ผ่านมาได้นะด้วยดีขอฝากไว้ด้วยช่วยกันส่งเสริมในพระพุทธศาสนาให้เจริญเดินหน้าต่อไปขอเจริญพร